หลงลืมเส้นทางกลับบ้าน ความจำแย่ลง มีปัญหาในการเลือกใช้คำ เสี่ยงโรคอัลไซเมอร์จริงไหม อาการหลงหลงลืมลืม ใช่โรคอัลไซเมอร์หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะ ว่าอาการหลงลืมแบบไหนที่เข้าข่ายโรคอัลไซเมอร์ค่ะ มาดูอาการแรกกันก่อนนะคะ หลงหลงลืมลืม ความจำแย่ลง เสี่ยงโรคอัลไซเมอร์จริงไหม จริงค่ะ ถ้าขี้ลืมเฉยๆ อาจจะไม่ใช่อัลไซเมอร์นะคะ แต่ถ้าหลงด้วยคือเรื่องมีการรับรู้ คลาดเคลื่อน มีความจำที่ไม่ดี รู้ตัวรู้เรื่องน้อยลง กู้ยังไงก็กู้ไม่ขึ้น อันนี้อาจจะเข้าข่ายเป็นโรคอัลไซเมอร์ค่ะ มาดูอาการต่อมากันนะคะ หลงลืมเส้นทางกลับบ้าน เสี่ยงโรคอัลไซเมอร์จริงไหม จริงค่ะ แต่ต้องดูด้วยนะคะ ว่าเราตั้งใจลืมหรือเปล่า คุณผู้ชายหลายคนอาจจะตั้งใจลืมขับรถเข้าผิดบ้านนะคะ อันนี้ไม่เท่ากับหลงลืมค่ะ แต่ถ้าหลงลืมจากโรคอัลไซเมอร์ เราจะนึกไม่ออกเลยนะคะ ว่าเราจะกลับบ้าน เราต้องเลี้ยวซ้าย เราต้องเลี้ยวขวา ทั้งๆที่เส้นทางนั้นใช้อยู่เป็นประจำ อันนี้คืออาการหลงลืมเส้นทาง ซึ่งอาจจะเสี่ยงกับอัลไซเมอร์ค่ะมาดูอาการถัดมากันนะคะ ลืมวัน ลืมคืน ลืมสถานที่ เสี่ยงโรคอัลไซเมอร์หรือไม่ จริงค่ะ ถ้าเผื่อว่าเป็นสถานที่ที่คุ้นเคย แล้วเราจำไม่ได้ว่าตรงนี้คืออะไร ใช่บ้านของเราหรือเปล่า อันนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงสำคัญนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเราตื่นมาแล้วเราสับสน เราคิดว่าตอนนี้เป็นกลางวัน ทั้งๆที่เป็นกลางคืน อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาการเสี่ยงหนึ่งของโรคอัลไซเมอร์นะคะ มาดูอาการสุดท้ายกันนะคะ มีปัญหาในการเลือกใช้คำ ทั้งการพูดและการเขียน เสี่ยงโรคอัลไซเมอร์จริงหรือไม่ จริงค่ะ แต่ต้องดูความสามารถเดิมของผู้ที่มีอาการผิดปกตินั้นก่อนนะคะ ถ้าท่านปกติเป็นคนไม่ค่อยได้ชอบเขียนหรือชอบพูดอยู่แล้ว แล้วทำได้ไม่ค่อยดี อันนี้ก็ถือว่ายกประโยชน์ให้จำเลยนะคะ แต่ถ้าปกติในชีวิตประจำวันใช้การเขียน ใช้การพูด แล้วปัจจุบันนี้นึกคำไม่ออก เขียนไม่ถูก อันนี้ถือว่ามีความผิดปกติเสี่ยงกับโรคอัลไซเมอร์ค่ะ สำหรับการป้องกันการเป็นโรคอัลไซเมอร์นะคะ ข้อหนึ่ง ดูแลสุขภาพกายของท่านให้แข็งแรง อย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปี ถ้าท่านมีโรคเรื้อรัง โดยเฉพาะโรคที่เป็นปัจจัยเสี่ยงหัวใจและหลอดเลือด ควรจะต้องควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ข้อสอง สุขภาพใจนะคะ เราต้องมีจิตใจที่สดชื่นเบิกบาน ไม่เครียด ไม่ซึมเศร้านะคะ ข้อสาม สุขภาพสังคมต้องดีค่ะ การมีเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนต่างวัย เพื่อนวัยเดียวกัน ก็สามารถที่จะทำให้สุขภาพสังคมของเราแข็งแรงได้ ถ้าสุขภาพทั้งสามด้านนี้แข็งแรง เราก็จะช่วยลดปัจจัยเสี่ยงของการเป็นโรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุนะคะ